ประเทศไทยคือ Land of Volleyball ประเทศไทยเราเนี่ยเสียเงินแน่ๆเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน กว่าล้านที่ครม.อนุมัติจัดงานและน่าจะไม่ได้กำไรหรอกแต่ว่าได้หน้าระดับโลกที่วอลเลย์บอลจัดได้เนี่ยไทยก็ทำมาหมดแล้วทำถึงตลอด จริงใจเล่าสวัสดีทุกคนนะคะพี่บอยมาพร้อมกับเรื่องราวของวอลเลย์บอลนะครับปิดฉากไปแล้วกับการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกที่ถ่ายทอดทาง พี พี ที วี แล้วก็ เป็นทัวร์นาเมนต์เป็นการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก ยี่สิบ วันที่ผ่านมาเนี่ยมี movement มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายนะคะเพราะว่านี่คือการประกาศศักดิ์ศรีของประเทศไทยกับการรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาที่ใหญ่มากๆนะคะแล้วก็ทำถึงก็มีเสียงชื่นชมมีมุมที่น่าสนใจที่อยากจะเจาะแล้วก็เล่าในฐานะที่พี่บอยเองก็เกาะติดวอลเลย์บอลเนาะแล้วก็แฟนๆเพจพี่บอยรวมถึงหลายๆคนที่ตามจริงใจเล่าเนี่ยหลายๆ อี พี ก็พูดเรื่องอุตสาหกรรมวอลเลย์บอลในประเทศไทยรวมไปจนถึงภาพที่น่าสนใจด้วยนะคะนี่คือจริงใจเล่าวันนี้ค่ะตามไปด้วยกันนะคะขอกำลังใจพี่บอยเป็นการกดติดตามได้ไหมคะอยู่กับพี่บอยแล้วไม่พลาดไม่ตกเรื่องใหญ่ๆเรื่องที่น่าสนใจแน่นอนค่ะและวันนี้แน่นอนเหมือนเดิมนะคะขอบคุณ Factor Thailand ค่ะส่งผลิตภัณฑ์มาให้เราได้รู้จักตัวนี้ขายดีสองปีซ้อนนะคะนั่นก็คือบอนบูสเตอร์ค่ะเขาจะบำรุงเส้นผมที่แห้งเสียจากการทำเคมีทำสีทำไฮไลท์ยืดดัดจะมีสารสกัด บี ไอ เอส ที่ช่วยให้เคราตินของเส้นผมที่เสียเนี่ยกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงผมเราเนี่ยจะนุ่มลื่นไม่ชี้ฟูเงางามสลวยมากขึ้นหลังจากใช้เห็นผลทันทีเราใช้เหมือนครีมนวดเลยชโลมแล้วหมักเอาไว้ สามถึงห้า นาทีหลังจากที่เราสระผมเนาะจากนั้นล้างออกด้วยน้ำเปล่านะคะเรียกว่า boost ความสวยของเส้นผมให้กลับมาค่ะเขามีสามขนาดนะคะขนาดหลอดค่ะสองร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ขนาดคุ้มค่า ห้าร้อยมิลลิลิตร แล้วก็พกพา ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะทุกขนาดราคาดีซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตห้างสรรพสินค้า เซเว่น อีเลฟเว่น รวมไปจนถึงร้าน beauty shop ที่เป็นร้านประจำเมืองประจำจังหวัดของคุณก็ซื้อได้เลยหรือใครไม่สะดวก พี่บอยแนะนำให้ซื้อออนไลน์นะคะ แอท ฟาเกอร์ไทยแลนด์นะคะนี่คือไลน์รวมไปจนถึงปักตะกร้าส่งลิงก์เอาไว้ให้กดปุ๊บสั่งปั๊บได้เลยนะคะซื้อออนไลน์ก็มีโปรโมชั่นดีๆฝากทุกคนค่ะนี่คือสิ่งที่พี่บอยมั่นใจอยากให้ทุกคนได้รู้จักกับ Bond Booster Hair Treatment ตัวนี้ดีจริงๆค่ะ มากันที่เรื่องราวของวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกนะคะเมื่อวานนี้ใครดูอยู่โอ้โห ชัดเจนเลยนะคะว่ามันสนุกมากๆตั้งแต่รอบชิงเหรียญทองแดงมาจนถึงนัดสุดท้ายนะคะชิงเหรียญทองก็แชมป์คืออิตาลีนะคะก็คือเจ้าของ ทีมที่ไม่แพ้ใครเลยสามสิบกว่านัดติดต่อกันนะคะเป็นแชมป์ วี เอ็น แอล ปีที่แล้วแล้วก็ไปคว้าแชมป์โอลิมปิกมาด้วย วี เอ็น แอล ปีนี้นะคะแล้วก็มาจัดเนี่ยค่ะ ที่เมืองไทยวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกก็คว้าแชมป์อีกพูดง่ายๆว่าอิตาลีเนี่ยก็ได้แชมป์หลักๆทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆสามทัวร์นาเมนต์ติดต่อกันถ้านับ วี เอ็น แอล ปีที่แล้วก็สี่ทัวร์นาเมนต์ติดต่อกันก็ไม่แพ้ใครเลยก็สนุกเล่นห้าเซตกับตุรกีกว่าใครจะได้เหรียญทองเนี่ยสู้กันยิบตานะคะสนุกมากเนาะ แล้วคู่ก่อนหน้านั้นนะคะชิงเหรียญทองแดงก็เป็นบราซิลนะเจอญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ อย่างที่บอกไปนะคะว่าใครที่ชอบวอลเลย์บอลหรือใครที่ดูวอลเลย์บอลผ่านหน้าจอทีวีแล้วเนี่ยทุกคนที่มีความชอบกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยก็อยากจะไปดูในสนามนะคะอินดอร์สเตเดียมหัวหมากซึ่งเมื่อวานนี้มันก็มีภาพข่าวออกมาเนาะว่าบุคคลสำคัญระดับโลกนะคะก็คือประธานสมาพันธ์วอลเลย์บอลโลกหรือว่าประธาน FIVB เนี่ยกล่าวชื่นชมว่านี่คือการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกที่ดีที่สุดตั้งแต่ประเทศเจ้าภาพเคยจัดมาก็ไม่แปลกเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยก็มีเหนือกว่าคนอื่นนะแม้ว่าเงินจะไม่ได้เหนือแต่ว่าสิ่งที่เรามีเหนือกว่าคนอื่นก็คือหัวใจของการ service อันนี้คิดว่ามันเริ่มต้นตั้งแต่สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะคะท่านสมพรใช้บางอย่างเนี่ยท่านก็เวลาจัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรียกว่าทำถึงนะไม่ได้ถึงแค่มาตรฐานที่เขากำหนดแต่ว่าทำถึงหัวใจของคนซึ่งอันนี้พี่บอยชื่นชมในขณะเดียวกันเบอร์หนึ่งของวอลเลย์บอลเวิลด์นะคะซึ่งเป็นบริษัทที่ดูแลเรื่องของลิขสิทธิ์แล้วก็การตลาดให้กับสมาพันธ์วอลเลย์บอลโลกเนี่ยก็ชื่นชมเหมือนกันว่าประเทศไทยคือ Land of Volleyball อะไรประมาณอย่างนี้นะคะก็ไม่แปลกเพราะว่าอย่างที่บอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยเวลาคนมาเชียร์เนี่ยค่ะเขาไม่ได้มาดูแค่กีฬาวอลเลย์บอลแล้วก็ไม่ได้ดูเฉพาะคู่ที่ไทยแข่งเท่านั้นนะคะเขาก็มาดูกีฬาอารมณ์แบบว่ามาดูซูเปอร์สตาร์มาดูดาราเลยนะคะซึ่งมันก็เป็นไปตามกลยุทธ์นโยบายหรือว่าแผนทางการตลาดของวอลเลย์บอลเวิลด์ที่ต้องการให้นักกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยก้าวข้ามการแค่เป็นนักกีฬาไปสู่การเป็น star หรือการเป็นดาราซึ่งมันมีความสำคัญทางการตลาดมันต่อยอดไปสู่การขายพรีเซนเตอร์แล้วก็การทำให้กีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยค่ะมันยิ่งใหญ่ขึ้นถ้าพูดแล้วเนี่ยวอลเลย์บอลเนี่ยคงแพ้แค่กีฬาฟุตบอลอย่างเดียวเท่านั้นนะพี่บอยมีความรู้สึกแบบนั้นทีนี้เนี่ยพี่บอยมาเจาะนิดนึงว่าครั้งนี้เนี่ยได้เสียยังไงนะประเทศไทยเราเนี่ยเสียเงินแน่ๆจากการที่ใช้ภาษีใช้เงินของรัฐบาลเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน กว่าล้านที่ครม.อนุมัติแล้วก็มีการนำเงินสปอนเซอร์นะคะที่ได้เข้ามาจากการขายลิขสิทธิ์ถ่ายทอดจากการขายบัตรจากการมีผู้สนับสนุนเนี่ยมาเติมในการที่จะทำให้การแข่งขันเนี่ยมันสมบูรณ์แบบมากขึ้นพี่บอยเชื่อว่าสมาคมวอลเลย์บอลท่านสมพรนะครั้งนี้จัดงานและน่าจะไม่ได้กำไรหรอกแต่ว่าได้หน้านะคะซึ่งมันมีความสำคัญเนาะที่จะพาสไปสู่ให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น host หรือว่าเป็นเจ้าภาพการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์อื่นๆคือวอลเลย์บอลเนี่ยคงหมดแล้วเพราะว่าระดับโลกที่วอลเลย์บอลจัดได้เนี่ยไทยก็ทำมาหมดแล้วทำถึงตลอดเรียกได้ว่าเหตุการณ์แข่งขันวอลเลย์บอล วี เอ็น แอล เนาะเนชั่นลีกปีหน้าเนี่ยสองพันยี่สิบหกเนี่ยเห็นบอกว่าจะกลับมาจัดที่ประเทศไทยหนึ่งสนามนะคะพี่บอยเชื่อว่าคงไม่ใช่สนาม final เพราะว่าเคยจัดไปแล้วก็คงจะต้องเวียนกันให้คนอื่นบ้างเพราะว่า วี เอ็น แอล เนี่ยมีคนขอเป็นเจ้าภาพเยอะประเทศไทยเราก็คงเป็นหนึ่งในสามสนามที่อยากจะเป็นเจ้าภาพเนาะก็ต้องรอดูซึ่งก็เคยเป็นมาแล้วนะคะแต่ วี เอ็น แอล เนี่ยมันเป็นได้บ่อยเพราะว่าในแต่ละปีเนี่ยเขาใช้ถึงเก้าสนามย่อยแล้วก็สนามหลักอีกหนึ่งสนามเป็นเป็นประมาณสิบสนามนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีหลายๆประเทศวนเวียนกัน จัดมันใช้จำนวนสนามเยอะก็มีสิทธิ์ที่ไทยจะกลับมาจัดได้แต่ว่าวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกจากสี่ปีหนเนี่ยครั้งแรกที่ประเทศไทยจัดจากนี้ไปเนาะจะกลายเป็นสองปีหนเพิ่มจากยี่สิบสี่ทีมเป็นสามสิบ อ่า สามสิบสองทีมเนี่ยมันก็เพิ่มค่อนข้างจะเยอะคนเป็นเจ้าภาพก็ยากเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นเจ้าภาพขาดทุนพี่บอยก็เชื่อว่าถ้าเทียบเม็ดเงินต่อเม็ดเงินเนี่ยมันอาจจะไม่ได้กำไรกำไรหรอกแต่ถ้าเทียบมูลค่าทางการตลาดที่มันได้หนึ่งการส่งเสริมประเทศไทยทั้งการกีฬาและการท่องเที่ยวการได้พูดถึงภาพลักษณ์ประเทศไทยการได้มีซอฟต์พาวเวอร์ออกไปมันก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงมูลค่าทางการตลาดที่มากมายเนาะการแข่งขันเนี่ยถามว่าสำเร็จถ้าเจาะลงไปเนี่ยพี่บอย list ไว้เนาะหนึ่งก็คือคนไทยดูเยอะไม่ว่าจะเป็นสนามที่เชียงใหม่โคราชภูเก็ตซึ่งคิดว่าเป็นต่างจังหวัดคนจะไม่ดูปรากฏว่าคนดู แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบทุกแมตช์การแข่งขันโดยเฉพาะสามสนามในต่างจังหวัดเนี่ยไม่มีสาวไทยไปลงแข่งขันนะคะแต่คนก็ดูกันเยอะเพราะอย่างที่บอกว่านี่คือ world class เนาะเราจะเห็น performance ของนักกีฬาอันที่สองเนี่ยไม่ใช่แค่ดูอย่างเดียวนะคะต้องยอมรับว่าดูแล้วอุปกรณ์พร้อมในสนามบ้านเราเนี่ยก็อนุญาตให้เอา prop เข้าไปได้พอสมควรถ้าเป็นอเมริกาไปจีนไปฮ่องกงเนี่ยอะไรที่เกินกว่ากระดาษ เอ สี่ เนี่ยเขาไม่ให้เข้าเลยก็มีไทยแลนด์เนี่ยค่ะแดนวอลเลย์บอลเนี่ยประเทศเดียวนะคะที่เข้าเพราะฉะนั้นบรรยากาศในสนามมันก็จะดูคึกคักขึ้นมาในขณะเดียวกันแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าคนไทยเชียร์นักกีฬาไม่ใช่เฉพาะทีมไทยเนาะเชียร์นักกีฬาอย่างกาบี้อีโกนูนะคะบอสโควิดหลายๆคนอันนี้พูดไม่หมดมันเยอะมากแต่ละทีมเขาก็มีดาวเด่นเนี่ยก็เชียร์เหมือนดาราเพราะฉะนั้นก็มีของฝากมีป้ายที่ระลึกมีการขอถ่ายรูปขอลายเซ็นซึ่งมันคือ emotional ที่ทำให้ภาพงานในเมืองไทยเนี่ยเวลาถ่ายออกไปนักกีฬาเขาถ่ายเหมือนดาราเนี่ยออกโซเชียลเขาเนี่ยมันดูยิ่งใหญ่ดูตะการตาดูแบบโอ้โหคนไทย crazy วอลเลย์บอลมากๆนะคะนอกจากนั้นแล้วอันนี้แอบถามนักกีฬาต่างประเทศหลายๆคนอย่างที่พี่บอยคุยกับโค้ชคุณลุงโค้ชของบราซิลเนี่ยบอกเลยว่าไทยแลนด์จัดแบบ excellent ก็คือดีมากถามว่าดีอะไรหนึ่งโรงแรมที่พักไม่ใช่โรงแรมไก่กาธรรมดามันเป็นหน้าตาประเทศเนาะสองอาหารการกินว่าจะเป็น breakfast ว่าจะเป็นมื้อเที่ยงมื้อเย็นน่ะจัดเต็มแบบว่าคุณสามารถเลือกจะทานแบบ Line Buffet International หรือ Line Buffet อาหารไทยถ้ามีจีนด้วยเขาก็จะจัดเมนูประมาณประมาณแบบคนจีนเพราะฉะนั้นการเป็นเมืองท่องเที่ยวประเทศที่มีรายได้หลักๆจากการทำอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยมันก็ช่วยส่งเสริมให้การดูแลนักกีฬาเนี่ยมันถึงนะเขาก็ชื่นชมกันนะนอกจากนั้นแล้วบรรดา service ต่างๆในเมืองไทยร้านตัดผมร้านทำเล็บก็ได้อานิสงส์ไปด้วยนะมันก็คือคนมาแล้วเขารู้สึกว่าเออค่าบริการในการดูแลนะคะสปงสปามันถูกนอกจากนั้นแล้วเนี่ยไทยยังทำเกินมาตรฐานที่ FIVB กำหนดอันนี้คือหลักๆเลยโอเคละ FIVB เขาก็จะมีมาตรฐานใช่ไหมคะโล โก้สีที่ใช้กราฟิกโปสเตอร์เขาทำมาหมดนะต้องปู๊บจากเขาหมดภาพมันเลยโด่งมาเป็นอินเตอร์เนาะกราฟิกใดๆๆๆๆที่เราเห็นทั้งทีวีทั้งสิ่งพิมพ์ทั้งออนไลน์เนี่ยแต่ว่าประเทศไทยเราทำถึงไงถึงกว่านั้นทีมงานของท่านสมพรก็ดูแลอย่างละเอียดแล้วก็ดูแลอย่างทั่วถึงจริงๆนะคะ ก็อย่างที่บอกนั่นแหละว่าบรรยากาศมันเต็มที่นะแล้วก็มีการเติมแมสคอตมีการใช้เพลงมีการใช้ตุ๊กตาแล้วยังมีโชว์นะโชว์เล็กๆสั้นๆสอดแทรกในการแข่งขันแต่ละทัวร์นาเมนต์มันก็มีการใส่ความเป็น วัฒนธรรมไทยลงไปซึ่งอันนี้พี่บอยชื่นชมนะคะก็คือนี่แหละที่พูดมามันคือโดยรวมของทำไมเราถึงใช้คำว่าประเทศไทยสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในครั้งนี้นะคะทีนี้เนี่ยอันนี้พูดในแง่ของคนที่เป็นแฟนวอลเลย์บอลด้วยแล้วก็อยากจะเสนอเนาะสะท้อนในอนาคตเนี่ยคำว่าประเทศไทยคือเมืองหลวงหรือว่า Land of Volleyball ของโลกเนี่ยนี่มันไม่เกินจริงนะมันจริงอยู่แล้วเพราะว่าเวลาเราไปการแข่งขัน วี เอ็น แอล หรือเราเห็นบรรยากาศวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกในปีก่อนๆครั้งก่อนๆเนี่ยก็ต้องยอมรับตรงๆนั้นแหละว่าเวลาเจ้าภาพไม่แข่งคนก็จะโล่งสนามนะแต่เมืองไทยเราไม่เป็นในขณะเดียวกันแล้วเนี่ยครั้งนี้เนี่ยมันสะท้อนเห็นชัดเจนว่าอินดอร์สเตเดียมหัวหมากซึ่งมีอายุ ห้าสิบหกสิบ ปีเนี่ยอาจจะเล็กไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ารัฐมนตรีที่ดูแลกีฬาอาจจะต้องทำอินดอร์สเตเดียมแห่งใหม่ไหมคะให้มันใหญ่ขึ้นเพราะว่าญี่ปุ่นสร้างอินดอร์สเตเดียมหัวหมากไว้เนี่ยณเวลานั้นถอยกลับไปห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยก็ยิ่งใหญ่นะรู้สึกว่าโอ้โห เวลาจัดการแข่งขันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยน้อยครั้งมากที่อินดอร์สเตเดียมคนจะเต็มนอกจากจัดคอนเสิร์ตนะแต่ทีนี้เนี่ยวอลเลย์บอลมาจัดเนี่ยคนก็อยากเข้าไปดูเนาะเราอยากจะมีสนามใหญ่ๆแบบที่ฮ่องกงมีไหมคะหรือว่าต่างประเทศเขามีเนี่ยที่จุได้ แปดพัน หมื่นหนึ่งอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่อันนี้ในอนาคตเราอาจจะต้องทำให้มันถึงกว่านั้นเพราะว่าด้วยหัวใจของคนไทยที่รักกีฬาไม่ใช่เฉพาะวอลเลย์บอลนะเนาะเวลาทำอินดอร์สเตเดียมมันก็แข่งบาสได้แข่งตะกร้อได้แข่งในหลายกีฬาได้อย่างแบดมินตันก็เหมือนกันเขาก็มีคนที่ไปดูค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่บอยก็คิดว่าถึงจุดหนึ่งที่การกีฬาแห่งประเทศไทยอาจจะต้องบริหารจัดการหางบประมาณในการที่จะทำอินดอร์สเตเดียมแห่งใหม่ไหมคะเพื่อจะรองรับแล้วในอนาคตถ้า อีกสิบปีข้างหน้า ไทยกลับมาเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกอีกก็ได้ก็ให้มันยิ่งใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็บรรยากาศโดยรอบสนามเนี่ยพี่บอยคิดว่าเราอยู่กับฟ้ากับฝนซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยมันตกเกือบทุกวันนะอย่างช่วงที่เราจัดงานปลายสิงหามากันยาเนี่ยทั่วฝนตกทุกวันนะคนไปดูก็ไม่สะดวกนะคะแล้วก็อาจจะต้องเพิ่มที่จอดรถในการที่จะรองรับมหาชนไหมคะถ้ารถไฟฟ้าเสร็จอาจจะดีขึ้นแต่ตอนนี้คนขับรถเนี่ยก็ประสบปัญหาเนาะว่าไม่มีที่จอดหรือว่าบางทีฝนตกหนักน้ำท่วมเนี่ยก็กลายจากรถก็กลายเป็นเรือเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไว้เนาะว่านี่คือความสำเร็จนะคะส่วนประชาชนคนอย่างเราที่เดินทางไปเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สะดวกมากก็ฝากทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะได้พัฒนาตรงนี้เนาะเพราะว่าถ้าราชมังคลาแล้วนะอินดอร์แล้วคนไปดูกันเยอะๆไม่มีที่จอดรถนะคะการเดินทางมันค่อนข้างจะลำบากเนาะก็นี่คือภาพรวมแล้วก็พี่บอยเชื่อว่าหลายๆคนก็จะมีความสุขตลอด ยี่สิบ วันที่ผ่านมาถือว่า วันไหนสะดวกมีตั๋วมีบัตรนะคะก็ไปดูกันที่สนามเลยนะซึ่งแม้ว่าบัตรจะมีบัตรผีเนาะอันนี้ฝากไว้ด้วยการระบบซื้อขายบัตรเนี่ยอาจจะต้องล็อก ไอ ดี ให้จองทีละสองใบไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยตั๋วผีก็จะจากหกร้อยก็จะกลายเป็น สี่พัน จากเก้าร้อยก็จะกลายเป็น ห้าพัน อย่างเงี้ยแต่ว่าแมตช์แรกๆเนี่ยคนก็ไม่ดูเหมือนกันนะเพราะว่าบัตรมันแพงไปนะแล้วก็ถ่ายทอดดึกมันก็เลยทำให้ตั๋วผีแมตช์แรกๆรอบแรกของไทยเนี่ยอาจจะขาดทุนนะแต่เขาก็มาโกยกำไรกลับในช่วงท้ายเนาะอันเนี้ยพี่บอยว่าก็ในอนาคตก็อยากให้บริหารจัดการตั๋วให้เหมาะสมเนาะให้มันกระจายอย่างทั่วถึงนะคะก็นี่แหละภาพใหญ่ภาพรวมของวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะคะแม้ว่าสาวไทยเราเนี่ยก็ทำตามเป้านะคะเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายแล้วก็เข้าไปต่อไม่ได้แพ้ญี่ปุ่นนะคะแต่ว่าพี่บอยเชื่อว่าเราเป็นเจ้าภาพด้วยความภูมิใจและคนไทยก็จะภูมิใจและพี่บอยขอเป็นตัวแทนแฟนๆวอลเลย์บอลนะคะขอบคุณท่านสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะรวมถึงสตาฟคงจะเหน็ดเหนื่อยตลอดหลายเดือนที่ผ่านมากับการเตรียมการจัดการแข่งขันแล้วก็ทำได้อย่างลงตัวสมบูรณ์นะคะมันก็มี detail ที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะคะแต่ว่าพี่บอยเชื่อว่าทุกคนวิจารณ์ด้วย heart แห่งความรักชาติแล้วก็ heart ของอยากให้ทุกอย่างมันดีแต่มาถึงวันนี้แล้วก็ต้องบอกว่ามันคือความ perfect สมกับที่ประเทศไทยเรานะคะเป็นเจ้าภาพไม่ทำให้เสียชื่อเสียหน้าและที่สำคัญก็คือนี่คือการประกาศให้โลกใบนี้เห็นว่าประเทศไทยของเราควรจะเป็นศูนย์กลางวอลเลย์บอลจริงๆของเอเชียด้วยซ้ำนะคะเหมือนกับที่ เอ วี ซี สมาพันธ์วอลเลย์บอลเอเชียเนี่ยมาตั้งที่เมืองไทยเรียบร้อยนะคะมีออฟฟิศก็ยิ่งใหญ่ นี่คือ จริงใจเล่าวันนี้ค่ะเป็นความบันเทิงอีกแบบหนึ่งที่เชื่อว่าทุกคนจะมีความสุขและทุกคนได้เห็นรอยยิ้มของนักกีฬาได้เห็นน้ำตาแห่งชัยชนะน้ำตาของผู้แพ้ที่มีคุณค่ารวมไปจนถึงความสำเร็จของประเทศไทยกับการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกค่ะช่วงท้ายพี่บอยย้ำตรงนี้นะคะผลิตภัณฑ์ที่สนับสนุนจริงใจเล่าค่ะก็คือตัว Bond Booster จากฟาเกอร์ไทยแลนด์นะคะเราสามารถใช้ได้แทนครีมนวดนะคะสระผมเสร็จปุ๊บเอาตัวนี้ชโลม สามถึงห้า นาทีหมักเอาไว้แล้วล้างออกนะคะเขาจะทำให้สารสกัด บี ไอ เอส เนี่ยค่ะช่วยให้เคราตินในเส้นผมของเรากลับมามีสุขภาพที่ดีมากขึ้นผมที่กระด้างฟูไม่นุ่มลื่นใช้ตัวนี้ค่ะมันจะกลับให้เส้นผมของเรามีชีวิตชีวาขึ้นมานะคะพี่บอยย้ำนะคะเห็นผลทันทีที่ใช้ตั้งแต่ครั้งแรกมีสามขนาดนะคะแบบหลอดสองร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ซองใหญ่คุ้มค่า ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะแล้วก็แบบพกพา ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะมีสามขนาดนะคะซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตร้านขายของนะคะ beauty shop ทั่วประเทศรวมไปจนถึง เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะและคุณสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ด้วยนะคะฟาเกอร์ไทยแลนด์ทางไลน์ก็ได้ แอท ฟาเกอร์ไทยแลนด์รวมไปจนถึงปักตะกร้าและส่งลิงก์เอาไว้ทุกคนก็กดแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะคะฝากไว้ค่ะตัวนี้ค่ะ Bond Booster Hair Treatment ขายดีสองปีซ้อนจากฟาเกอร์ไทยแลนด์ค่ะและอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ต้องแนะนำแล้วก็บอกโปรโมชั่น สุดๆ ที่คุ้มค่าให้กับทุกคนนะคะ นั่นก็คือโตโยต้าค่ะ รถยนต์ขวัญใจมหาชนคนไทยค่ะ ข้อเสนอสุดพิเศษเดือนนี้นะคะ ถ้าครอสตอนนี้ต้องโคโรราครอสพร้อมกับโปรสุดคุ้ม เป็นเจ้าของง่ายและยาริสครอสพร้อมโปรดีๆที่ผ่อนสบาย โมเมนต์นี้ต้องมีครอสค่ะโคโรราครอสนะคะ ผ่อนต่ำเลย เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ บาทต่อเดือน พร้อมฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง หรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์พร้อมฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง ส่วนยาริสครอส ผ่อนเริ่มต้น หกพันห้าร้อยหกสิบห้า บาทต่อเดือนเท่านั้น หรือดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ สแกนดูข้อมูลรายละเอียดได้ทาง คิว อาร์ ที่ขึ้นหน้าจอนะคะ สแกนปุ๊บ มีข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ย้ำนะคะ โปรดีสุดคุ้มมีเฉพาะในเดือนนี้เท่านั้นนะคะ ถึง สามสิบ กันยายนนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณโตโยต้าขอบคุณฟาเกอร์ไทยแลนด์ที่สนับสนุนจริงใจเล่า และขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามพี่บอยในหลาย อี พี ขอบคุณที่ตั้งใจฟัง บ๊ายบาย